เวฟที่นอนครับ เตียงเดียว โทรศัพท์อยู่หัวนอน แอร์เป็นระบบติดฝาผนังครับ 215ตรงนี้ครับ ผมพักที่ห้อง215นะครับ เชิญ การนะครับห้อง215โอ้โห ห้องสวยงามห้องใหม่น่าดูเลย ไป ตู้เย็น กาแฟ ครบ มีตู้กระจกใหญ่มาก นี่ มาดูห้องน้ำเลย ห้องน้ำสวย ชักโครกทางขวาโอเค พื้นสเต็ปนะครับระวัง เป็นลามิเนตนะครับทีวีตัวใหญ่เลยคืนนี้เสียดายไม่ได้เอา True ID มาไม่งั้นดูบอลคนเดียวสบายเลย เวฟที่นอนครับ เตียงเดียว โทรศัพท์อยู่หัวนอน แอร์เป็นระบบติดฝาผนังครับ มีอะไรกัน ตู้ ด้านโน้น ที่วางของ โต๊ะทำงาน โต๊ะนั่งพักหัวนอน ปลั๊กมีไหมหัวนอน ดูยังไม่เห็นนะครับ ข้างนู้นก็ไม่น่ามี เนี่ยไม่มีปลั๊ก โอเค หมดละไปดูนี่กัน ระเบียงไม่มีระเบียงนะครับ ตรงนี้เป็น ม่านกันแดด โอเคหมดแล้ว
พี่ใหญ่ตรงนี้อีกเด็ดหนึ่ง ที่เรานอนกันไปอย่างสุขสบาย ห้องโมเดลสะอาดสวยอาหารเด็ดนะครับโรงแรมนี้ชื่อโรงแรมว่า
Avada Hotel ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอิงครับ
สวัสดีค่ะ
โรงแรมเรามีกี่ห้องนะ
โรงแรมมี 70 ห้องค่ะ
70ห้องนะครับห้องมีกี่
ค่ะ
type ยังไง
ห้องมี3 type ค่ะ เป็น Deluxe
ครับ type ที่ผมนอนเมื่อคืนเป็นอะไร
เป็น Superior King Bed ค่ะ
ไอ้ที่เราถ่ายกัน King Bed กับ Queen Bed เรามีสองแบบนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ King Bed กับ Queen Bed แต่ว่าจะมี
สองอย่างละ
ค่ะ จะมีเป็น Deluxe Room แล้วก็เป็นห้อง Family ค่ะ
มีห้องนี่ด้วย
นี่ก็คือเป็นคอนเน็กค่ะใช่ค่ะ
ครับผม โรงแรมเปิดมากี่ปีแล้ว
โรงแรมเปิดมาเข้าปีที่4แล้วค่ะ
4 ปีเนาะ4 ปีพอดีก่อนโควิดปีครึ่ง
ใช่ค่ะ ก่อนโควิดปีครึ่งใช่ค่ะแล้วก็เจอโควิดมาประมาณเกือบ2 ปีใช่ค่ะ
ก่อนโควิดปีครึ่ง 2 ปีแล้ว หายแล้วตอนนี้หายแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้ว
หาย
นะครับให้ฝากโรงแรมหน่อยครับเป็นไงบ้างเชิญชวนมาเที่ยวตราดแล้วพักที่เรา
ค่ะก็ ลูกค้าที่เดินทางมาจังหวัดตราดนะคะเชิญชวนมาพักที่ Avada Hotel ค่ะสะดวกสบายนะคะแล้วก็ยอดเยี่ยมค่ะ
ครับอาหารอร่อยการันตีห้องสวยไวไฟแรง รับประกันขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อาจารย์ไอ้นั่นคืออะไรครับ
อันนี้นะผมแอบบอกคุณนะชื่ออะไรนะน้อง
อิงค่ะ
คุณอิงนะครับคุณอิงนี่ดีมากเลยพี่ใหญ่ นี่คือป้ายชามาตรฐานของเรา
ค่ะ
ของกระทรวงสาธารณสุขสำคัญแล้วก็กรมการท่องเที่ยวโดยททท.เนี่ย เป็นผู้เป็นแม่งานทำกับกรมอนามัย มาตรฐานชา
ค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสมัครเป็นชาพักแล้วก็พนักงานที่นี่
นะครับ อาสมัครชาพักเดี๋ยวถามนิดนึงลืมบอกห้องประชุมอยู่ไหน
ค่ะห้องประชุมอยู่ด้านนู้นค่ะ
อาคารห้องประชุมต่างหากเลยจุได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะต่างหากใช่ค่ะจุได้400 กว่าท่านค่ะถ้าจัดเป็นงานเลี้ยงใหญ่
400ท่าน ห้องใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นงานจัดงาน
โอเคครับ
ค่ะ
อ่า ชาคืออะไรครับอาจารย์สั้น
ชาคือมาตรฐานแห่งสุขอนามัยในการท่องเที่ยว นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าดีคือว่าชาพัดนอกจากมีชาแล้วเรายังมีชาพัดเพิ่มมาตรการแน่ๆมีกรณีโควิดคือขึ้นมาพนักงานที่นี่ฉีด
ค่ะ ฉีดวัคซีน
ถ้าจะได้ชาฉีดวัคซีนครบแล้วทุกคน
ค่ะ
นะครับแต่ชาพัดจะมีมาตรการยิ่งไปกว่านั้นนะครับติดตามภาค 2ที่เกาะภูเก็ต
ค่ะ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย